อ้าวสบายดีพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้มา หนีโควิด หนีไวรัสอันร้ายกาจมาอ่าอยู่ หลังหลังอ่าห้อยแข้งบ่ห้อยแข้งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ขี้แกบ ถ้ำขี้แกบล่ะ
ใกล้ๆถ้ำขี้แกบถ้ำขี้แกบจักหน่อยสิพาพี่น้องไป เที่ยวชมถ้ำขี้แกบทำประวัติศาสตร์พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเพิ่นหน่อยฟัง ว่าขี้แกบมีหลาย อ่า
ต้องบอกก่อนว่าอยู่หม้องนี้มันอยู่ไสมา
อยู่อยู่หมองนี่อยู่ทั้งพื้นที่อ่าตัวนี้อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของบ้านหนองกบเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
บ้านหนองกบตำบลข้อแล่นเฮาอำเภอดีเข้านี่ล่ะ อ่า อ่าพี่น้องที่ได้ชมแล้วอยากมาเที่ยวเบิงทำประวัติศาสตร์ซึ่งมีขี้แกบบ่เคยเห็นเพราะว่ามันอยู่ในกลางดงบ่มีบ้านหมู่บ้านใดสีมาปรากฏอยู่ในนี่จักเทื่อ ขี้แกบก็อยู่ในถ้ำ บ่ฮู้ว่าอ่าอีหยังขนมาบอกพ่อใหญ่เนาะ
อืม
อ่ามันปรากฏเองหรือสิมีอีก มิติหนึ่งเพิ่นอาศัยอยู่ในก็บ่ฮู้คือกันเป็นสิ่งลึกลับเจ้านี่พี่น้องมาศึกษาเอาเอง อันซุมื้อนี้ยังยังอยู่บ่พ่อใหญ่ขี้แกบ
บ่มี
บ่มี แปลว่าเพิ่นก็สิหนีจาก
เออเพิ่นก็สิ
ใหญ่นี้บ่อยากบ่หรือจังใด
สิ สิจางไปมันสิเป็นตำนานไปเออ
เออกลายเป็นตำนาน เอ่อถ้ำขี้แกบเป็น
แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
เลิกใหญ่บ่เป็นถ้ำใหญ่บ่
โอ้ยถ้ำใหญ่นั่นแหล้ว
อืม
ถ้ำบักใหญ่นั่นแหละ
อ่าพี่น้องสนใจอยากมาเที่ยวส้มกับ อ่าสิ่งสำคัญก็คือซอยกันรักษาความสะอาดบ่ อ่าอยากให้ถิ่มขยะเกะกะปานใดล่ะครับเป็นเป็นการ อนุรักษ์ธรรมชาติผู้ให้บ่ให้มีสิ่ง ให้มนุษย์มาสร้างความสกปรก เป็นธรรมชาติเป็น
กับพื้นที่ของเรา
เออจังสละ อ่า
เพราะว่าคัน คนเรา
ตัวนี้ตัวนี้พ่อใหญ่มาสัมผัสมาเที่ยวบ้านทำแก็บมาเห็นนี่ได้จักปีใช่จะ
บ่ยอม
โอ้ย
สำหรับพ่อใหญ่มา
สิสามสิบกว่าปีสิไปแปะสี่พู้นบ่จักแหล้ว มันก็
เครื่องชีวิตของเจ้าของ
เออ ชีวิตของเจ้าของ
<laughs> เออ
ก่อนพู้นล่ะ มัน แต่ขึ้นมานี่ก็ได้
อืม
ถือว่าโดนพอสมควรอยู่ จนเฒ่าล่ะ เว้าง่ายง่ายซะ
อย่างเดียวนี่ก็
เจ็ดสิบกว่าล่ะ
เจ็ดสิบกว่าแล้ว อืม
ตั้งแต่สี่สิบกว่าปี
อ่าสำหรับลูกหลานน้องนุ่งเฮาบ่บ่เคยเห็น อ่าอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านหนองกบนี่ เด็กน้อยรุ่นใหม่วัยรุ่นเฮานี่อาจจะจะบ่เคยมาเห็นกะ สนใจกะ มาครับ
เออ แต่ทางก็มาลำบากแหน่
อ่ากะลำบากอ่าเป็นแต่ว่าเหมาะสมกับผู้นักเดินป่า เออ แล้วมีทิวทัศน์ มีทิวทัศน์มาพักมาหยังเบิ่งไป วิวทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาก็สวยงามยาม พระอาทิตย์ตกหรือพระอาทิตย์ขึ้น จะเห็นก่อนเหมือน
เพราะฉะนั้น
ผาชนะใดบ้านเฮา ทางผาแต้มผาชนะใดจะเห็นพระอาทิตย์ก่อนโมอยู่จุดตรงนี้นะครับ สำหรับ ข้อห้ามกับมีหลายอย่างก็ศึกษาเอานำเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นนำ เวลาเข้ามาท่องเที่ยวนะครับเนาะ พระธุดงค์จะมาจะมาธุดงค์กันได้ <laughs> พระสุปฏิปันโน <laughs> มาหา อ่า
เพิ่นก็ขึ้นมาอยู่เลยอยู่ดอกพระก็ได้ขึ้นมา
บ่เพิ่นก็โอ้เพิ่นก็มาพักธุดงค์คือกัน
อย่างเต็มอยู่ เออ เพราะว่า รู้สึกว่าสิบ่อยอยู่นะ
อ๋อ เป็นสิ่งดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์แน่อยู่ได้พี่น้อง
เป็นเรื่องเป็นตำนานพอสมควรอยู่ดอกพระเพิ่นขึ้นมา
ซึ่งอำเภอบุญทลิกเฮานี่ก็มีหม่องเที่ยวหม่อง ชมหลายหม่องหลายบอน อ่าสำหรับมื้อนี้พี่น้องขอฝากอ่าเรื่องถ้ำขี้แกลบในตำนานนี่ อ่าผู้เว้าสู่ฟังนี่กับพ่อใหญ่นี่ก็บ่สามารถที่ระบาย อ่าอ่ารายละเอียดต่างๆให้พี่น้องฟังอ่า
ครบถ้วนดอกเนาะ
ให้ครบถ้วนก็ สนใจก็เข้ามาท่องเที่ยวศึกษาหาประสบการณ์ เดินป่าเหมาะสำหรับผู้มักเดินป่านะครับ ก็ฝากพี่น้อง เชิญชวนกันมาเที่ยว ป่า ป่าป่าหลงม่นนี่แหละครับป่าอุทยานแล้วก็ ซึ่งก็ ศึกษาในกฎกติกาในการเดินป่า จากเจ้าหน้าที่ อนุรักษ์เพราะว่าป่านี่เป็นป่าป่าอนุรักษ์เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ของปตท
ซึ่ง มีกฎระเบียบพอสมควรในการเข้ามาเที่ยวชม
ว่า ว่ามันขึ้นปตทนะ
ซึ่ง มีหลายกลุ่มพระทั้งพระธุดงค์เพิ่นมา ธุดงค์หา วิเวก เพิ่นก็มาพักอยู่หม่องนี้แสดงว่ามีมีสิ่งลึกลับอยู่พอสมควรนะครับ
แล้วเราก็ฝากพี่น้องซ้ำนั้นเนาะ
ฝากพี่น้องไว้พ่อซ้ำนี่เนาะครับเนาะเที่ยวนี้สักก่อน ครับ
ก่อน
อ่าขอ อำลาพาจากพี่น้องไปสักก่อนในมื้อนี้ครับผม